ก่อนเข้าหน้ามรสุมเราก็หาเรื่องออกทะเลกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พัดเอาเรือมาลงที่แสมสารวิลล่าค่ะ ค่าแรมลงเรือจะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ พัดชอบที่นี่เลยค่ะ สะอาดแล้วก็วิวสวยมากๆ แต่ลงเรือก็ทุลักทุเลเช่นเคยค่ะ ทั้งเรือทั้งเครื่องทั้งของหนักเอาเรื่องเลยนะคะ พัดว่าครั้งหน้าเอาแต่เรือเปล่าๆลงไปก่อนดีกว่าค่ะ แสมสารวิลล่านะคะ วิวด้านขวาก็จะเป็นสะพานเขาหมาจอที่เขาลงเรือไปเกาะขามกันค่ะ ส่วนวิวด้านหน้านะคะ ที่เห็นเป็นเกาะสีเขียวๆใหญ่ๆนั่นก็คือเกาะแสมสารนั่นเองค่ะ ไปค่ะออกเรือกันตอนนี้มุ่งหน้าไปทางหลังเกาะแสมสารนะคะ ด้านขวาเป็นเกาะขามค่ะ พัดว่าวิวทะเลโซนนี้นี่เหมือนทะเลอันดามันเลยค่ะ น้ำก็สวยฟ้าก็ใสเกาะก็เขียวเขียวจอดชมวิวดื่มด่ำกับธรรมชาติสักแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวไปหาตกหมึกกันต่อเห็นน้ำใสๆสวยๆแบบนี้ไม่อยากตกหมึกตกปลาแล้วค่ะ อยากลงไปดำน้ำมากกว่า หมายแรกของเรานะคะ น้าสุยยังไม่ได้ตัวนะคะ ได้แต่หนวดเล็กๆขึ้นมา วัดไม่ติดเลยค่ะ เราอยู่โซนนี้กันประมาณถึงเที่ยงเลยค่ะ แล้วย้ายไปฝั่งหาดน้ำหนาวตลาดแสมสารกันดีกว่า ตลอดทางก็นั่งชมวิวไปอีกเช่นเคยนะคะ
เหมือนทะเลใต้
ทะเลตรงนี้สวยจริงๆค่ะ
จนได้นะครับ นี่
เห็นไหม
เห็น
เก็บยังไง
ตัวแรกใส่ถุงไว้ อ่าเดี๋ยวเก็บก่อน
ใส่ลูกก่อน
หลังจากย้ายหมายแล้วก็ได้หมึกตัวแรกกันแล้วนะคะ
อันนี้อะไรครับ
ขอถ่ายรูปหน่อย
เก็บทีละคน อันนี้ นี่มันจับอะไรอ่ะ
นั่นไงที่ถืออยู่แล้วนะไม่เห็นหรอ
คืออะไรอ่ะ แจ็คเวย์สามจุดศูนย์ใช่ไหมตัวนี้
ลูกปลาข้างเหลือง
ลูกปลาข้างเหลือง
วันนั้นต้นอันนี้อะ
ถุงมา เปิดปากไว้ อ่าเอาไป ไปล้างก่อน มีขี้หมึกมานี่ ตัวที่สามครับ ของโปรจอยครับ ได้ไหม อ่ะ พอแล้ว โอ้ยขาวเลนะจ๊ะ เออ ชาวเลตัวน้อย มาแล้ว มาแล้ว
พูดสิ
อ้าว วีโอเหรอ แจ็ค เออ ไม่ใช่ ตัวนี้เป็นชาวเลนนะครับ หนึ่งจุดแปด ชาวเลน หนึ่งจุดแปด เย่ ดึงขึ้นมาเลย ไม่ต้องช้อน ดึงได้ ยก
เดี๋ยวมันหลุดอ่ะ
โอ้ย เอา เขาทำแนวทั้งถือกล้องทั้งนั้น ยกได้เลยนะ ยกเลย อึ๊บ ยกเลยไม่ต้องหมุน ยกอย่างเดียว เออ สูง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 
โอ๊ยมันใหญ่
ยกได้สุด
ไม่ได้
ดูขึ้นมา โอ้เต็งถือ โอ้ตัวนี้ไซส์บอสเลย เยี่ยฮ่าฮ่าฮ่าเบลเลอร์เลย ตัวที่สาม
ไม่เล็กหรอก
นี่ แจ็คเวย์หนึ่งจุดแปดนะครับ ตัวนี้จะเป็นแตงไทยท้องลุง นี่ไซส์กำลังยิงสองหนวด โอ้นะ โอเคไปพอค่ะ โอเค แตงโมท้องลุงแจ็คเวย์หนึ่งจุดแปดนะครับ ตัว สี่ตัวที่สี่ โอเค ไซส์ก็ ไม่เล็กไม่ใหญ่ แต่เก็บ เก็บหมด โอ้ขึ้นมาเลยครับ
จังหวะนี้พัดกำลังเมาคลื่นเลยนะคะสังเกตได้จากยาดมที่มือค่ะ
ที่รักต้องเอา สายยาวๆนี
คลื่นลูกใหญ่มากจริงๆค่ะ
่โอ้โห โหหนุดเดียว หันกล้องหน่อย แล้วก็จะได้เห็นมือ เดี๋ยวต้องดึงโอ้ย <laughs> ไม่ดีไม่น้ำไม่ดับ โอ้โหแน่นอนจริงๆโอเค ตัวเล็กนะครับ ตัวเล็กแต่ก็มึกนะ
หมายหน้าหาดน้ำหนาวกับตลาดแสมสารนะคะ เราได้กันไปสิบตัวค่ะ ตอนนี้จะหกโมงเย็นแล้วนะคะ เราต้องรีบเอาเรือขึ้นฝั่งค่ะ ก่อนที่ฝนจะตก ตอนนี้นะสุยก็กำลังเอาเรือตะแคงขึ้นนะคะ เพื่อให้น้ำไหลออก พัดก็คอยช่วยเก็บอุปกรณ์ต่างๆค่ะ ออกทริปแบบนี้มากันสองคนก็ต้องช่วยกันหน่อยนะคะ จะได้เสร็จเร็วๆ อยากกินหมึกซาชิมิแล้วค่ะ และนี่คือผลงานของเราวันนี้นะคะ มีทั้งหมึกน้อยหมึกใหญ่ค่ะ รวมๆแล้วประมาณสิบตัว เป็นหมึกหอมทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเลือกเอาไปทำซาชิมิสักสี่ตัวค่ะ และนี่ค่ะหมึกซาชิมินะคะน้าสุยแร่ให้อย่างสวยงามเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ เพื่อนๆพี่ๆที่ชื่นชอบการลงทะเลตกหมึกตกปลา มาเป็นเพื่อนกันไว้นะคะ ทริปหน้าพัชจะพาไปตกหมึกตกปลาหรือลงทะเลที่ไหนอีกฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ